สวัสดีค่ะ ครูโหรมะปรางณฤมลศรีทนนะคะ สอนวิชาโหราศาสตร์ประยุกต์ค่ะ ประจำอยู่ที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอกนะคะ วันนี้จะมาสอนวิชาเลขศาสตร์สำหรับการเลือกใช้เบอร์โทรศัพท์ที่เป็นมงคลนะคะ ค่ะสำหรับวิชาเลขศาสตร์นะคะที่วันนี้จะมาสอนนะคะ เลขศาสตร์เนี่ยเราจะมุ่งเน้นในการพยากรณ์ไปที่ตัวเลขเป็นหลักนะคะ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยเราอ้างอิงมาจากดวงดาวของวิชาโหราศาสตร์อีกทีหนึ่ง นะคะ ตัวเลขเนี่ยก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันไปแต่ละตัวนะคะ ซึ่งเราจะมาใช้สำหรับในเบอร์โทรศัพท์ เพื่อหาความหมายดีๆ ให้เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เป็นมงคลนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ใครที่อยากทราบหรือว่าอยากจะรู้ความหมายดีๆ เพื่อที่จะไปปรับใช้กับตัวเอง ก็สามารถที่จะมาศึกษามาเรียนรู้ได้กับคลิปวิดีโอนี้กันนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยโครงสร้างของเบอร์โทรศัพท์จะมีด้วยกันทั้งหมด 10 ตัวเลขใช่ไหมคะแต่ว่าเราจะใช้เพียง 7 ตัวเลขหลังเท่านั้นนะคะ เพราะว่า 7 ตัวเลขหลังเนี่ยจะมีบทบาทแล้วก็อิทธิพลกับตัวเรามากที่สุดนะคะ ค่ะ แล้วก็ใน 7 ตัวหลังเนี่ยก็ไม่ควรที่จะมีเลขเสียอยู่ในเบอร์โทรนะคะ ควรที่จะมีดาวคู่มิตรดีๆ แล้วก็ต้องเหมาะกับอาชีพเราหรือเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็ควรจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับ เปิดเสน่ห์นะคะ หรือเป็นเลขที่เบาๆเป็นมิตร นะคะ ส่วนตัวเลขหลังเนี่ยก็ควรจะเป็นเลขที่เกี่ยวกับ สติปัญญาเพื่อที่จะเก็บทรัพย์ไว้ได้นะคะ เช่นดาวพฤหัสดาวเกตอะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันเลยว่าความหมายแต่ละตัวเลขเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ เดี๋ยวนะคะ เรามาเริ่มกันที่เลข1นะคะ จริงๆตัวเลขเนี่ยที่ใช้ทั้งหมดจะมี0ถึง9เรามาแยกประเภทกันก่อนว่าตัวเลขอะไรความหมายยังไง เราควรจะใช้หรือไม่เหมาะกับเราหรือไม่นะคะ เลข1เป็นการแทนค่าเรียกว่าดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นพลังงานแห่งความ เชื่อมั่นในตัวเอง เป็นผู้นำน่าเชื่อถือนะคะ ก็ควรจะถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการความเชื่อมั่นหรือเป็นแนวนี้เราก็ใช้เลข1เข้าไปนะคะ ส่วนเลข2ก็คือเปรียบเสมือนดาวจันทร์ ใครก็ตามที่เราอาชีพเราหรืองานเรา เกี่ยวข้องกับการบริการใส่ใจดูแลนะคะ เราก็ควรจะใช้เป็นดาวจันทร์พลังงานแห่งจินตนาการ create ไอเดียได้หมดนะคะ หรือต่างชาติก็ยังได้เลยนะคะ แล้วก็มาดูเลข3หรือดาวอังคาร ดาวอังคารเป็นพลังแห่งความขยันกล้าหาญชาญชัย นะคะ เป็นเลขของความขยันมาก ซึ่งถ้าเกิดใครขี้เกียจหรืออะไรเงี้ย เราควรจะมีดาวอังคารมาใช้อย่างยิ่งนะคะ แล้วก็เลข4เลข4หรือดาวพุธ เป็นพลังแห่งนักธุรกิจการเจรจาต่อรองคำพูดเอกสารได้หมดนะคะ คือใครก็ตามอย่างพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์พวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะ ควรจะมีดาวพุธ หรือเลข4นั่นเอง ค่ะ แล้วก็มาดูเลข5หรือดาวพฤหัส นะคะ ดาวพฤหัสเป็นพลังแห่งสติปัญญา ระเบียบกฎเกณฑ์ ส่วนใหญ่ ใครที่มีดาวพฤหัสหรือเลข5อยู่ในเบอร์เนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีสติปัญญา นะคะ เป็นนักคิดนักวางแผนระเบียบ มีกฎเกณฑ์นะคะ เลข5เนี่ยควรที่จะไปไว้ท้ายเบอร์ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นเบอร์ที่มีปัญญา มีพลังงานในด้านของความคิดวิเคราะห์ได้ดีมากนะคะ ต่อไปมาดูเลข6หรือดาวศุกร์ ดาวศุกร์เป็นพลังแห่งการเงินศิลปะบันเทิงนะคะ ใครก็ตามที่แบบว่ามีดาวศุกร์เขาเรียกว่าเงินและรัก ความหมายของเขานี่ดีมาก แต่ต้องไปอยู่ในคู่ที่ดีด้วยนะคะ ถ้าไปอยู่ในคู่เสียก็คือเสียเงินนะคะ เลข7เลข7หรือดาวเสาร์เป็นดาวพลังแห่งความอดทน จริงจัง หรือมีความรับผิดชอบสูง ใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวกับด้านวิศวะ หรือทำงานโครงการระยะยาว ที่ต้องใช้ความอดทนมากๆ ควรจะมีดาวเสาร์หรือเลข7เนี่ยค่ะ อยู่ในเบอร์โทรศัพท์อย่างยิ่งนะคะ ต่อไปเลข8เลข8ดาวราหูพลังแห่งความลุ่มหลงอำนาจบารมี เลข8เนี่ย เป็นเลขเกี่ยวกับเป็นคนมีอำนาจ ถ้าเกิดคนที่ใช้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เขาเป็นคล้ายๆต้องใช้อำนาจบารมีเก็บดอกก็ได้นะคะ เป็นเขาเรียกว่า ต้องใช้พรรคพวกแต่เขาจะเป็นคนที่รักลูกน้องมากนะคะเลข8จะประมาณนี้ หรือทำงานกลางคืนก็ได้นะคะเพราะมันเป็นเลขราหูเนาะต่อไป9เลข9หรือดาวเกตเป็นพลังแห่งความเป็นสิริมงคล มีความคุ้มครองปลอดภัยนะคะเคยได้ยินไหมคะที่เขาบอกว่าก้าวหน้าก้าวหลังหรืออะไรก็ตามแต่วันที่9หรือมีเลข9คนจะชอบใช้จะนิยมใช้มากเพราะว่า9คือความเป็นสิริมงคลคือการแคล้วคลาดคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะต่อไปเลข0เลข0หรือดาวมฤตยูเป็นดาวที่ให้โทษทุก โทษภัยอาเพศภัยอาเพศหรือว่าโรคภัยต่างๆเป็นเลขที่ไม่ควรใช้อย่างยิ่งนะคะเพราะว่ามฤตยูเนี่ยไปอยู่กับคู่ดาวคู่ไหนก็จะทำให้คู่นั้นเสียเพราะฉะนั้นเราห้ามมีเลยนะคะ ค่ะและทีนี้พอเรารู้ว่าแต่ละตัวเลขมีความหมายยังไงแล้วเราก็มาดูจับเป็นคู่ว่าแล้วคู่ไหนล่ะที่จะให้ผลที่ดีหรือร้ายหรือเหมาะสมกับเรายังไงนะคะ ทีนี้เรามาดูหลักๆเลยในทางวิชาโหราศาสตร์เราจะมีเขาเรียกว่าเลขคู่มิตรกับคู่ศัตรูนะคะที่แยกออกมาเป็นชัดเจนเลยนะคะเช่น เลขที่ให้พลังงานบวกและสามารถใช้ได้กับทุกอาชีพทุกคนทุกเพศทุกวัยนะคะที่ปลอดภัยก็คือ1551นะคะ1551เรียกว่าคู่มิตรหรือ คนช่วยเหลือคนอุปถัมภ์เป็นกัลยาณมิตรที่ดีอาจจะผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูก็ได้นะคะเพราะ5คือผู้ใหญ่ ดาวอาทิตย์ เขาเรียกว่าเป็นมิตรกับดาวพฤหัสนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับคนช่วยเหลือซะเยอะนะคะใครที่ต้องการความรักความเมตตาคนผู้ใหญ่ช่วยเหลือก็ควรจะมีเลขนี้นะคะ ต่อไป2442หรือดาวจันทร์กับดาวพุธนะคะเลขนี้จะเป็นเลขเกี่ยวกับเมตตามหานิยมค่ะเป็นเลขที่มีเสน่ห์มากคือทุกอาชีพอะค่ะควรจะมีไว้เพราะว่ามันเป็นเลขที่แบบว่าใครเห็นใครก็รักแล้วก็ใครก็อยากเข้าหาเป็นมิตรกับเราเป็นกัลยาณมิตรที่ดี นะคะพ่อค้าแม่ค้าก็ได้จะได้ขายของดีๆนะคะ แล้วก็มาดู3663นะคะหรือดาวอังคารกับดาวศุกร์พอมาอยู่รวมกันแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเลขดึงดูดทรัพย์มีดาวอังคารเนี่ยคะดาวอังคารเนี่ยเป็นเลขที่แรงเป็นเลขที่ให้พลังงานที่ไวนะคะพอมาเจอดาวศุกร์ศุกร์แปลว่าเงินและรักเพราะฉะนั้นเขาจะดึงดูดทรัพย์รวมไปถึงความรักเขาก็มีเสน่ห์นะคะเพราะฉะนั้นคู่นี้เป็นคู่มิตรที่ดีและให้ผลที่แรงด้วยนะคะ แล้วก็มาดู7887เลขเนี้ยเขาเรียกว่าเลขโชคลาภ โชคลาภด้านไหนโชคลาภฟุกๆนะคะรวมไปถึงคนที่ชอบเสี่ยงโชค นะคะก็จะใช้เลขนี้เขาจะ มีโชคลาภฟุกๆเพราะว่าเป็นคู่มิตรใหญ่นะคะ7กับ8หรือดาวเสาร์กับดาวราหูนั่นเองค่ะ แล้วทีนี้พอเรารู้แล้วว่ารวมๆแล้วว่าเลขที่เราควรใช้คู่มิตรเนี่ยมีเลขอะไรบ้างเราก็มาดูเลขที่น่ากลัวให้ผลทางลบซึ่งไม่ควรมีอย่างยิ่งนอกจาก เลข0หรือดาวมฤตยูแล้วนะคะถ้าเลขอื่นมาอยู่คู่กันก็ให้ผลเสียได้นะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เลขคู่ศัตรูพลังงานลบ ถ้ามีอยู่ในเบอร์นะคะ 1331 หรือดาวอาทิตย์กับดาวอังคารมารวมกันแล้ว จะเกิดเหตุการณ์เขาเรียกว่าดึงพลังงานลบมา เช่น ทะเลาะอุบัติเหตุ น่ากลัวนะคะ เป็นเลขที่แรงนะคะ มันจะไม่ซอฟไม่ได้เบาเลย แล้วก็ 4884 ให้ผลเกี่ยวกับคดีความ มีความวุ่นวายในชีวิตนะคะ เอกสารผิดพลาด มีปัญหาต่างๆนะคะ เป็นเลขที่เสียเหมือนกันเนาะ แล้ว 6776 ล่ะ เลขนี้6ก็ดี แต่พอมี 7 เข้ามาปุ๊บ มันกลายเป็นว่าขัดแย้งกัน ทำให้การเงินและความรักมีปัญหาทุกข์ใจนะคะ ก็ไม่ควรมีในเบอร์อย่างยิ่งนะคะ ใครเป็นหนี้เป็นสินก็ไม่ควรมีเลยนะคะ เพราะจะทำให้ยิ่งลบเข้าไปอีก แล้วก็มาดู 2772 หรือดาวจันทร์กับดาวเสาร์ตัวนี้ก็ ทั้งหนี้สินทั้งพัดภาคนะคะ เป็นคู่ที่ไม่ดีอีกเช่นกันค่ะ ไม่ควรมีอย่างยิ่งเลยนะคะ เพราะว่าพลังงานลบเนี่ยมันจะเข้ามาได้ง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูในตารางกันเลยค่ะ เลขในตารางเนี่ยจะมีทั้งหมดนะคะ มีตั้งแต่ 01 ถึง 99 ลักษณะสีแดงเนี่ยเรามาบอกสีเขียวก่อน สีเขียวเนี่ยคือเลขที่ปลอดภัยสามารถใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็สีเหลือง สีเหลืองคือเป็นเลขเฉพาะนะคะ ต้องศึกษาก่อนใช้ บางอย่างเนี่ยก็ไม่ควรใช้ เช่น อย่าง 17 เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเลขที่แบบ เร็วไฟแรง ถ้าเกิดใครที่อารมณ์แรงอยู่แล้ว ร้อนอยู่แล้วก็ไม่ควรใช้นะคะ เพราะมันจะยิ่งทำให้เราแบบอารมณ์มันจะแรงขึ้นกว่าเดิมเนาะ แล้วก็สีแดง สีแดงทั้งหมดเนี่ยค่ะ เป็นเลขอันตราย เป็นเลขไม่ปลอดภัยนะคะ ไม่ควรมีในเบอร์อย่างยิ่ง อันนี้คือดูโดยรวมๆแบบง่ายๆก่อนนะคะ ถ้าเกิดจำเลขไม่ได้ก็ให้มาดูในตารางว่าใช้เลขอะไรดี ใช้อันไหนไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ นะคะ สีแดงนี่ไม่ควรมีเลย สีเขียวเนี่ยเอาไปดูได้เลยค่ะ สีเขียวนี่โอเคหมดเลยนะคะ แต่แล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหน ค่ะ ทั้งเลข 7 ตัวหลังเนี่ยมันจะมี 6 คู่ ทั้ง 6 คู่เนี่ยก็ห้ามมีคู่เสีย แค่นั้นก็ดีแล้วนะคะ เรามาดูทีนี้แล้วเลขอะไรล่ะที่ไปเสริม เรื่องการงาน การเงิน ความรัก และเลขอะไรที่เป็นสิริมงคล เราก็แยกประเภทออกมาประมาณนี้นะคะ เอาที่แบบหลักๆก่อนเนาะ อย่างถ้าใครบอกว่าการเงินฉันไม่ดีติดขัด ฉันควรมีเลขอะไรดี เราดูช่องนี้เลยค่ะ เสริมการเงินเลขอะไรคะ 5665 คู่นี้เขาเรียกว่าคู่ทรัพย์คู่โชคนะคะ เป็นเลขที่เกี่ยวกับการใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบนะคะ พอเขาใช้เงินอย่างมีสติแล้วเขาจึงไม่ฟุ่มเฟือย เขาก็มีตังค์นะคะ มันก็จะประมาณนี้ คือทุกตัวเลขมันจะมีเหตุผลของมันเสมอ นะคะ ต่อไป 664 เสริมการเงินเรื่องด้านการพูดด้วยนะคะ ยิ่งพูดเป็นเงินเป็นทองค่ะ พวกแม่ค้าพ่อค้าหรือนักธุรกิจใช้ได้นะคะ เสริมการเงินได้ดีมาก 3663 แน่นอนเร่งการเงินขยันหาทรัพย์นะคะ เขาจะไม่ขี้เกียจเลย ยิ่งขยันก็ยิ่งได้นะคะ เป็นเลขที่แบบ จะเขาเรียกว่ามีความขยันขันแข็งมาก เสริมเรื่องการเงินได้ดีมากนะคะ ต่อไป 6116 พวกนี้ทำงานด้านบัญชีก็ได้นะคะ เขาเป็นนักวิเคราะห์เรื่องการเงินมากๆเลย ซึ่ง เขาจะรู้สึกว่า เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมีคุณค่ามันมีค่ามาก เขาเป็นนักวิเคราะห์ไงคะเหมาะกับทำงานบัญชีอะไรงี้ก็ได้นะคะ ต่อไปมาดู 3 ตัว แล้วถ้าเป็นกลุ่ม 3 ตัวล่ะ 289เขาเรียกว่าเลขหงส์นะคะ เลขหงส์หรือเป็นเงินก้อน พวกนี้จะเป็นเงินก้อนใหญ่ นะคะ เสี่ยงโชคก็ได้ แล้วก็ 789เขาเรียกว่ามังกร มีหงส์ก็ต้องมีมังกร ส่วนใหญ่ถ้าเป็น 289 ผู้หญิงจะใช้จะดี แต่ 789 เนี่ยผู้ชายควรใช้จะดี คือเป็นเงินก้อนโตเหมือนกัน ลักษณะเหมือนกันคล้ายๆกันนะคะพอเสริมเรื่องเงินไปแล้ว ต่อไป ถ้าเกิดใครตกงานหรืองานมีปัญหานั่นนู่นนี่ เสริมเรื่องงาน แล้วงานแต่ละงานลักษณะแบบไหนเราก็มาดูนะคะ เช่น ตัวแรกเนี่ย 3553 ลักษณะงานตัวนี้มันจะต้องเป็นแนวระดับผู้บริหารที่มีลูกน้อง มีการคุมคน ถ้าคุมคนไม่อยู่ใช้ 3553 ไปคุณจะคุมบริวารได้ดีนะคะ เพราะ 5 คือสติปัญญา แล้วดาวอังคารเนี่ยเป็นเหมือนคนแบบ เป็นหัวร้อนหน่อยๆเนาะเขาก็จะคุมพวกเด็กหัวร้อนได้ หรือคุมคนได้ คนจะเกรงใจ มีอำนาจบารมีได้ด้วยนะคะ ต่อไป 2992 งานแบบนี้เป็นลักษณะไหนนะไหนล่ะคะ ก็ประมาณว่า 2992 เป็นไอเดียเช่นอะไร เช่นคนที่เขาจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ตลอดเวลาเลย เช่นทำเกี่ยวกับดารานักแสดงหรือ เกี่ยวกับของตกแต่งได้หมดเลยนะคะ เนาะเรื่องงานประมาณนี้ แล้ว 4554 เกี่ยวกับงานด้านวิชาการเลยค่ะ เพราะ 4554 คือคู่นักปราชญ์เขาสามารถที่จะพูดอาจจะเป็นแนวครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ เป็นแนวที่แบบว่าใช้คำพูดเกี่ยวกับการวิเคราะห์ได้ ตัวนี้จะเหมาะกับงานตรงนี้มากๆนะคะแล้วถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่าทำงานมาตั้งนานไม่ได้เลื่อนขั้น เอาตัวนี้ไปใช้เลยค่ะ 1991 1991 มันแปลว่าซุปตา มันโดดเด่นนะคะ ถ้าเอาเบอร์นี้ไปใช้เนี่ย คุณจะ เขาเรียกว่า เหมือนได้รับการเสนอชื่อได้ง่ายขึ้น คุณจะโดดเด่นในงานนั้นๆนะคะ ใครก็ตามที่แบบว่าไม่มีใครเห็นค่านั่นนู่นนี่ ถ้าคุณใช้ตัวนี้ไปปุ๊บ นี่แหละค่ะ พลังงานบวกด้านนี้เลย พวกอาจจะเป็นราชการหรืออะไรก็ตามแต่งานที่มันต้องเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ควรจะใช้อย่างยิ่งนะคะ ต่อไป 4114 เลขนี้เป็นเลขเกี่ยวกับเอกสาร วิเคราะห์คำพูด ใครที่ต้องพูดต้องประชาสัมพันธ์ ต้องน่าเชื่อถือเซ็นเอกสารแนวเนี้ย เอาใช้ตัวนี้ไปนะคะ จะเสริมงานตัวนี้ได้ดีมากนะคะ แล้วคุณจะมีความคิดที่รอบคอบมากขึ้น มีสติปัญญาได้ดีขึ้นนะคะ ต่อไปถ้าเรามาดูเลขกลุ่ม 3 ตัว ถ้า 3 ตัว 354 ตัวเนี้ย มันจะหมายถึงทั้ง เกี่ยวกับ ฉลาดในเรื่องการคุมคน บริหารได้เกือบทุกอาชีพนะคะ ก็จะเป็นคนที่ลักษณะแบบว่าเขาจะเป็นคนที่เก่ง มีความสามารถในเรื่องงานมากนะคะเอาต่อไปแล้วเรื่องความรักล่ะ เงินก็ดีงานก็ดี แต่ความรักไม่ดีทำยังไง แน่นอนเลยค่ะ เลขหวานๆเลยค่ะ เลขแรกนะคะ 2442 เลขเนี้ยเขาเรียกว่าเลขสาลิกาลิ้นทองค่ะ พูดอะไรก็น่ารัก พูดอะไรก็มีเสน่ห์ ยิ่งพูดคนยิ่งรักนะคะ เอาเลขนี้ไปเลยแล้วคุณจะเกิดความรัก เวลาใครเห็นเขาก็จะชอบนะคะ เอาไปเป็นตัวข้างหน้าเบอร์โทรเราก็ได้ เขาเรียกว่าเปิดเสน่ห์นะคะ ต่อไปถ้าหวานไม่พออีก อยากได้หวานกว่านี้อีกเป็นน้ำเขาเรียกว่าน้ำผึ้ง อะไรนะ น้ำผึ้ง เขาเรียกว่าหวานมากค่ะเนาะ ก็คือ 2662 ตัวเนี้ยมันให้ความรู้สึกที่อบอุ่น เหมือนกับใครมาอยู่ใกล้แล้วจะรู้สึกเหมือนซิลาเนียค่ะ อยากจะเข้ามาคุยด้วย อยากจะมาหานะคะ เลขนี้เป็นเลขให้ความอบอุ่น ใครเห็นใครก็รัก แน่นอนเลยว่าคุณจะต้องมีคนรักเข้ามาแน่นอนนะคะ แล้วถ้าเกิดคิดว่ายังเบาไปอีก แรงกว่านี้ขึ้นก็คือ 6336 ตัวนี้ได้ทั้งรักแล้วเงินได้ด้วยนะคะ เพราะว่า 3 ดาวอังคารเนี่ยมันแรง แล้วมาอยู่กับดาวศุกร์หรือเลข 6 เนี่ยค่ะ พออยู่รวมกันปุ๊บ มันจะกลายเป็นว่าคุณจะดึงดูดมันเป็นพลังงานการดึงดูดความรักเข้ามาอย่างเร็วนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่าฉันไม่ชอบคนไทยหรือไม่ชอบอยากได้ต่างชาติล่ะ อยากได้ต่างชาติเป็นยังไง 6996 ค่ะ นี่คือเลขต่างชาติต่างศาสนาได้นะคะ เป็นความรักแนวนี้เนาะ แล้วทีนี้เรามาดู 3 ตัว 639 639 มันจะแรงนะคะ 39เนี่ยมันคือการเอาชนะ 63 มันคือความรัก คุณจะเอาชนะความรักในทุกรูปแบบเลยค่ะนะคะ ใครที่ต้องการเร่งด่วน แล้วก็อีกอันหนึ่งด่วนไม่พอนะคะ 236 นี่ก็รักแบบ มีเสน่ห์แบบน้ำมันพายเลยนะคะ เพราะ 232 มันคือดาวจันทร์มันคือจริต ดาวอังคารมันคือความกล้า คุณกล้าที่จะ เขาเรียกว่ากล้าพูดนะคะ กล้าแสดงออก คุณจะมีจริตจักร้านที่มีความโดดเด่นเข้ามาทำให้คนอื่นหลงรัก มันจะลักษณะความหมายของตัวเลขมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้ อย่างบางคนอ่ะพอเริ่มอายุมากเนี้ยเขาก็ไม่สนใจเรื่องอื่นแล้ว นอกจากสุขภาพใช่ไหมคะ แน่นอนเลยแล้วอะไรล่ะ เสริมสิริมงคลและสุขภาพของเรา นี่เลยค่ะ 5995 59 5995 หรือดาวพฤหัสกับดาวเกต เกตก็คือความคุ้มครองใช่ไหมคะ ดาว5 5จริงๆมันแปลว่าหมอแปลว่ารักษาด้วยก็ได้นะคะ พอมาอยู่รวมกันแล้วอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่ามันจะเกิดความเป็นสิริมงคล นะคะ แล้วมันก็จะเป็น สุขภาพเราก็จะดีขึ้นนะคะ ต่อไปมาดู ก็เบิ้ลได้นะคะ แต่ 55 เนี่ยมี2ตัวกำลังดี อย่ามีถ้า3ตัวมันจะมากไปนะคะ 55 ได้ 99 ได้เป็นเลขที่ดีนะคะ ดีหมดเลยเนาะ แล้วก็ 3993 ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าใคร เช่นใครจะไปรบ เช่นเป็นทหารตำรวจ มันจะเสริมสิริมงคลกับเขา เขาจะปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะ หรือไปแข่งขัน เป็น นักกีฬา ถ้าใช้ 3993 มันจะไปเสริมความเป็นสิริมงคล เอาชัยชนะกับตัวเขานะคะ ต่อไป 4994 สิริมงคลกับอะไรกับพวกที่จะต้องเดินทางไปต่างประเทศนะคะ แล้วก็4นี่คือปลอดได้ด้วยนะคะ ก็คือจะปลอดภัยจากโรคโควิดเรานี่แหละค่ะ ใกล้ๆตัวเนาะ ก็ดีนะคะ แล้วพูดจาก็ จะรู้สึกว่า พูดดีนะคะ เก่งภาษาได้ด้วยนะคะ เลขนี้ ต่อไปเรามาดู3ตัวนะคะ ก็คือ 519 519 บางคนเขาเรียกว่าเป็นเลขเจ้าวาดเลยนะคะ แต่ไม่ใช่เจ้าวาดนะ เพียงแต่เลขเนี้ยมันปลอดภัยมันดีมากนะคะ 519 เป็นเลขที่ดีมาก เป็นเลขที่มีความเป็นสิริมงคลอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ มาดู อีกเลขหนึ่ง 659 659 เนี่ย 65 ก็เป็นคู่ทรัพย์คู่โชค 59 ก็เป็นเสริมสิริมงคลอีก กลายเป็นว่า 3 ตัวเนี้ยเป็นเลขมงคลที่ ทั้งเรื่องการเงินหรืออะไรรวมๆเลยนะคะ 659 นี่ดีมากนะคะ เขาเรียกว่าเป็นสิริมงคลกับทุกๆอย่างเลยนะคะ เป็นเลขที่สวยมาก ใครนอนไม่หลับ ก็จะนอนหลับไม่คิดมาก เพราะ 65 มันเป็นเลขสบายๆเบาๆนะคะ มี9มาเสริมอีก มันก็เลยจะทำให้เราแบบมีความสุขสดชื่น สบายอกสบายใจ นะคะ ใครเครียดคิดมากก็ใช้เลขนี้ไปเลย เนาะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการเลือกเบอร์โทรศัพท์กันแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ เป็นเบอร์หนึ่งที่เรียกว่าเบอร์มงคล นะคะ การเลือกใช้นะคะ เป็นยังไงบ้าง อย่าง3ตัวหน้าที่บอกไปแล้วว่าเราไม่ใช้นะคะ เพราะว่ามันเป็นภายนอก มันไม่ค่อยมีอิทธิพลกับเรา แต่เราจะใช้7ตัวหลังที่เป็นคู่อะค่ะ คู่ดาวเห็นไหมคะ มี1 2 3 4 5 6 แต่ละคู่จะไม่มีคู่เสียเลยเห็นไหมคะ จะมีแต่คู่มิตรอย่าง36ก็คู่มิตร64ก็คู่มิตรเห็นไหม45คู่มิตร คู่มิตรหมดเลย ตัวนี้ถือว่าใช้ได้นะคะเรามาดูแยกเป็นคู่36เสน่ห์ก็ได้ ดึงดูดทรัพย์ก็ได้ ขยันหาเงินก็ได้ อันนี้ควรใช้ข้างหน้าเนี่ย36 24ได้หมดนะคะ ต่อไป64 64เป็นคู่อ่อนหวานเจรจาได้มนุษยสัมพันธ์ดี มีอารมณ์ดีเข้ากับคนอื่นได้ง่ายก็โอเคนะคะ ข้าง36เนี่ยเลขนี้มันเป็นเลขที่คนอื่นเขามองเห็นเรา นะคะ มันเป็นเลขด้านหน้า มันจะเป็นแบบตัวนี้เป็นตัวเปิดเขาเรียกว่าเปิดเสน่ห์นะคะก็คือถือว่าใช้ได้เนาะส่วนเลขตรงกลางเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับงานเราด้วยพรสวรรค์ของเรา นะคะเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเรานะคะ45 45เป็นคู่นักปราชญ์ฉลาดรอบรู้พูดจามีเหตุผลเป็นครูบาอาจารย์ได้หรือพูดเป็นการเป็นงานก็ได้นะคะ ต่อไป56 56คู่ทรัพย์คู่โชคแน่นอนเลยว่าเกี่ยวกับการเงินเขาก็ได้มาง่ายใช้เงินอย่างมีสติไม่ฟุ่มเฟือยเกินไปไม่ใช่ช้อปปิ้งอย่างเดียวนะคะ แล้วก็มาดู59ตบท้ายด้วย59ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ เลขท้ายเนี่ยควรจะเป็น5หรือ9นะคะเป็นเลขสติปัญญาเพื่อที่ว่าเราจะหาเงินได้แล้วเนี่ยนะเราก็ต้อง เก็บทรัพย์ให้อยู่ด้วยถึงจะรวยจริงนะคะ เนาะแล้วก็เป็นเลขที่คุ้มครองปลอดภัย59แปลว่ามีเซนส์ได้ด้วยนะคะ เป็นคู่โชคคู่ธรรมเขาจะรวยบุญนะคะหรือว่าเขาจะมีเซนส์ด้วยเนาะแคล้วคลาดปลอดภัยลางสังหรณ์ดี นะคะเป็นเบอร์ที่โอเคซึ่งเป็นเบอร์ของอาจารย์เอง ก็เลือกใช้เบอร์นี้แหละค่ะก็โอเคนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องวิชาเลขศาสตร์ประมาณนี้นะคะก็วันนี้ก็ หมดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่า มีใครสงสัยอะไรก็สอบถามกันมาได้นะคะว่าแล้วอย่างนี้เบอร์นี้เป็นยังไงหรือใครมีเลขอะไรที่สงสัยเบอร์โทรตัวเองดีไหมควรจะเปลี่ยนไหม ก็สอบถามกันมาได้นะคะว่าแล้วอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะอันนั้นบางที เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะถ้ามันสอดคล้องกับชีวิตเรา ก็ไม่เป็นไรนะคะนอกจากเสียจริงๆมีศูนย์มีอะไรเยอะจริงๆเงี้ยอย่างเงี้ยควรเปลี่ยนนะคะ เนาะ ถ้าไงวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ